ล่าสุดนี้เลยฮะ สองวันนี้เลยพี่แขกอันกำลังอันกำลังทำธุรกิจคือที่บ้านก็ทำธุรกิจอยู่แล้วนะแต่นี้ธุรกิจส่วนตัวของอันเองอันกำลังจะก่อสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาอันหนึ่ง
อืม อืม
ถูกเรียกใต้โต๊ะ สองล้านนะพี่แขก เรียกใต้โต๊ะสองล้าน จากหน่วยงานนี้หน่วยงานนี้และหน่วยงานนี้
อืม
รวมรวมกัน ห้าแสนห้าแสนหนึ่งล้าน บอกอย่างเงี้ยอือฮึแล้วก็ค่อยๆจ่ายจ่ายตรงนี้ก่อนแล้วจะพาไปตรงนี้แล้วจ่ายตรงนี้ก่อนแล้วจะพาไปตรงนี้
อืม
และแล้วในใจเราคือเรานั่งอึ้งไปเลยเพราะคนที่เรียกคือ คือคนพีคทุกคน คือคนพีคทุกคนแล้วเราแล้วคือ พอมันมาพีคปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่า ฉันไม่มีทางเลือกใช่ไหมวะเนี่ย เพราะไม่รู้จะไปคุยกับใครอ่ะแล้วถ้าแล้วจะไปคุยกับใครอ่ะจะไปคุยกับ ไปคุยกับครูใหญ่ ให้มาคุยกับครูฝ่ายปกครอง กับครูกับหัวหน้าฝ่ายธุรการกับแล้วแล้วครูใหญ่ก็ลงไปด่าด่าเสร็จปุ๊บครูใหญ่ก็หายไปซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไว้ใจครูใหญ่ได้หรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นชีวิตฉันต้องอยู่กับคนเหล่านี้ต่อซึ่งเขารู้แล้วว่าฉันไปฟ้องครูใหญ่ เอากูยากแล้ว
อืมอืมอืม
คือ แล้วฉันแล้วฉันจะไปหวังพึ่งใครไม่มีเลยเพราะทุกคนที่อยู่ในระบบมาครบทุกองค์แล้วคนที่ฉันจะฟ้องได้มาครบทั้งหมดนะ แปลว่าไม่มีใครคานอำนาจใครแต่ทุกคนร่วมมือกันหมดและเรายืนงงอยู่ตรงนี้จนถึงตอนนี้ยังงงอยู่เลยนะพี่แขกเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอเล่าให้ฟัง
คือมัน มันเหมือนประเทศไทยอะ มันมีรัฐอยู่ สอง รัฐ อยู่คู่ขนานกัน อย่างเงี้ยคุณหนัน เป็นรัฐที่
อืม
เอ่อ รัฐอันปกติอะ เป็น เป็นเหมือนหน้ากาก
อืม
เป็นเหมือน ล บอกโลกทั้งใบว่า ฉันมีหน่วยราชการทำ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ ตบตาโลกทั้งใบว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องเป็นสากล แล้วแต่สิ่งที่ทำงานจริงอะ
อืม
ไม่ใช่อีตัวนี้ สิ่งที่ทำงานจริงอะ คือ คืออีหรอบที่คุณอั๋นเจอ สิ่งที่ทำงานจริงคือสิ่งที่รันอยู่ข้างหลังและอยู่ใต้โต๊ะ ตั้งแต่ต้นน้ำจนจบถึงปลายน้ำ แล้วบุคลากรที่รันอีระบบที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ย ก็คือเป็นบุคลากรที่อยู่ตรงนี้แหละ
อืม
แต่ตัวที่ทำงานจริงอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวที่ทำงานจริงอะคือตัวนี้
อืม
เงินเดือนที่รับจากตรงเนี้ยเป็น
อืม
รับเป็น เป็นยูนิฟอร์ม สิ่งเนี้ยเป็นแค่ยูนิฟอร์ม
อืม
แต่รัฐที่ทำงานจริงอะ คือรัฐที่ เอ่อ ขับเคลื่อนโดยงานใต้โต๊ะ งานมาเฟีย งานการใช้อิทธิพล แล้วประเทศไทยก็อยู่กันโดยรัฐซ้อนรัฐคู่ขนานอย่างงี้ มาตลอดจนประหนึ่งว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
และพวกเราก็ อืม ตกใจอะไรเหรอ อะไรอย่างเงี้ย อ้าว
อืมอืม
นี่ทำไมใบอนุญาตก่อสร้างบ้านเธอไม่ออกสักที สงสัยเธอไม่ได้จ่ายใต้โต๊ะเขาใช่ไหมล่ะ เธอก็เลยไม่ได้ใบสักที
อืม
คือเราพูดกันอย่างงี้เป็นเรื่องแบบปกติที่สุดน่ะ แล้วตัวเราเองก็ยอมรับการมีอยู่ของมันประมาณหนึ่ง
อืมหรือง่ายๆนะบางครั้งก็บอกว่า
คือมันถูก normalize ไปแล้วด้วยนะคุณอั๋นสิ่งเนี้ย
อืม อืม
มันถูก normalize ไปโดยสิ้นเชิงเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ อืมแล้วถ้าแบบอย่างเช่นนะสมมติคุณจะไปขออนุญาตก่อสร้างเข้าไปถึงปุ๊บก็พอทำเรื่องมีคนออกแบบหรือยังใช้คนของเราไหมมันเป็นการบอกอะไรให้รู้บางอย่างใช้คนของเราไหมแล้วก็พอเสร็จปุ๊บอ่ะรับเหมาก่อสร้างมีหรือยังใช้คนของเราไหม
ค่ะ อืม แล้วอันเนี้ยคือการคอร์รัปชัน
และทุกคนก็บอกด้วยว่าให้ใช้
อืม
เข้าใจไหมทุกคนบอกด้วยว่าให้ใช้เนี่ยมันไปกันหมดเลยแล้วก็เราก็จะยืนงงว่าอะไรวะแล้วถ้าไม่เลือกคือ
ใช่ แล้วเวลาอืมไม่เลือกก็คือต้อง
มันยังไงอะเกิดอะไรขึ้นอะ
เออ ต้องจ่ายใต้โต๊ะ แล้วเวลาเราพูดเรื่องคอร์รัปชันน่ะคุณอั๋น เรามักจะ มักจะเทน้ำหนักไปที่การคอร์รัปชันของนักการเมือง แต่เรามักจะลืมไปว่าการคอร์รัปชันทุกลมหายใจ
อืม
ในสังคมไทยเป็นการคอร์รัปชันจากระบบราชการโดยข้าราชการ
อืมหัวใจของข้าราชการคือรับใช้ประชาชนแต่จริงๆแล้วกล้าพูดเลยว่าส่วนใหญ่ของการมีข้าราชการและหน่วยงานต่างๆของภาครัฐมีขึ้นเพื่อเสมือนขัดขวางความเจริญของเอกชนทั้งนั้นทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก
คือสำหรับ อืม สำหรับพี่แขกอะ การคอร์รัปชันเกิดขึ้นกับข้าราชการน่ะ หนักกว่าที่เกิดขึ้นกับนักการเมือง
อืม
แต่มันจะมีจุดจุดหนึ่งอะที่มันมา
อืม
merge กันระหว่างนักการเมืองกับ กับข้าราชการ ซึ่งไม่ได้บอกว่าไม่มี
อืม
แต่
อืม
แต่นี่ก็กลับมาทฤษฎีเดิม ถ้าเรามีนักการเมืองที่มี accountability ต่อประชาชน อำนาจบริหารของนักการเมืองอะจะไปคานหรือจะไปแก้ไขระบบทำให้ข้าราชการคอร์รัปชันได้น้อยลง และหลายๆครั้งที่มีรัฐบาลพยายามทำอะไรแบบนี้ แล้วมักจะถูกเกลียดชังโดยข้าราชการคุณอั๋น
อืมเพราะไปตัดทางทำมาหากิน
และถูกแอนตี้โดยข้าราชการ ใช่ ไปตัดทางทำมาหากินของเขา
อ่าไปตัดทางทำมาหากิน
หวยบนดินของคุณทักษิณ เรื่องการทำไอ้ one stop service เรื่องการ early retire ทำหน่วยราชการให้เล็กลงมีประสิทธิภาพมากขึ้น การ digitalize งานเอกสารราชการ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้การคอร์รัปชันของข้าราชการน่ะทำได้ยากขึ้น
อืมอืม
แล้วนักการเมืองที่ไปทำอะไรแบบเนี้ย มักจะ end up โดนรัฐประหาร เพราะว่าโดนข้าราชการรวมหัวกันเกลียด แล้วก็พยายามจะเอาออกไป
อืมซึ่ง
แล้วเวลาที่มีการรัฐประหารน่ะ รัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารน่ะ ก็จะมีวัฒนธรรมเป็นข้าราชการเหมือนกัน ก็จะหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกัน กลมกลืน สามารถ ทำให้ระบบคอร์รัปชันแบบเนี้ย แล้วก็ขยันออกกฎหมายที่เป็นอุปสรรค เพื่อให้กฎหมายที่เป็นอุปสรรคนั้นน่ะ เป็นช่องทางในการเรียกรับผลประโยชน์
อืม อืม
แล้วการคอร์รัปชันก็จะหนัก
เยอะมากเยอะมากเหลือเกินเยอะมาก
ขึ้นเรื่อย ๆ
ครับผมคืออ่ะมีคนบอกว่าให้พี่อั๋นถ่ายถ่ายคลิปไว้เลยคิดว่าผมไม่ถ่ายเหรอมีคนบอกให้อัดคลิปไว้เลยคิดว่าผมไม่อัดเหรอแต่ผมถามคุณนะคุณจะเอาสิ่งนี้ไปยื่นให้ใครนี่ขนาดพี่อั๋นเป็นสื่อเนี่ยนี่ขนาดพี่อั๋นโพสต์ในสื่อพี่อั๋นก็ได้
อืม เออ เออ เออ
มีคน follow ฉันพอสมควรแต่คือ
เออ อืม
พี่อั๋นไม่ได้มองว่าพี่อั๋นเป็นผู้ทรงอิทธิพลแล้วจะทำแบบนี้แต่ถ้าอยากจะแก้ไขกันอยากให้มันแก้ไขแบบเป็นกระบวนการแต่ผมไม่รู้ว่าหากผมจะจับคนเหล่านี้โดยมีหลักฐานชัดขนาดนี้ผมจะให้ใครดำเนินการในประเทศนี้ตอนนี้
อืม แล้วมันจะเป็นอย่างงี้ด้วยนะคุณอั๋น
อืม
มันก็จะเกิดหลายมาตรฐาน สมมุติว่าพอเป็นคุณอั๋นหรือเป็นพี่แขก อย่างเงี้ย ข้าราชการก็จะรู้สึกว่าคนเนี้ยเป็นสื่อ แล้วสามารถเอาไปป่าวประกาศความชั่วนี้ได้
อืม
เราจะได้รับการยกเว้นคุณอั๋น หรือถ้าคุณอั๋นเปิดโปงอะ ก็จะมีแพะรับบาป สองสาม คน อา ฉันจับแล้วนี่เราจับคนชั่วเข้าคุกแล้ว
อืม
แต่ปัญหาที่อยู่ในระบบไม่ได้รับการแก้ไข
แต่ไม่จบ
ก็จะมีคุณอั๋นรอดอยู่คนเดียว
ถูกต้อง เปล่าและอ่านคิดว่าอ่านไม่รอดด้วยเพราะว่าโปรเจกต์นี้ชื่อชื่ออ่านชัดเจนเลยแล้วตอนที่เขาเรียกมาเขาเรียกมาพร้อมกับลงท้ายด้วยขอโทษนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเป็นความเข้าใจผิดนะแต่เขาลงท้ายมาว่าขอเท่านี้แล้วกันแล้วเขาลงท้ายว่าเพราะคุณอ่านรวยเขาลงท้ายมาแบบนี้ฝากมาด้วยคำนี้
อืม เพราะคุณอั๋นรวย
เขาพูดคำนี้ซึ่งอย่างแรกคือผมไม่รวยผมเป็นคนทำงานหนัก
ใช่
และผมเจ็บปวดมากคือเวลาสมมุติว่าเขาเรียกมาอย่างเงี้ยผมจะนั่งคิดเลยว่าผมต้องทำงานเยอะขนาดไหนเหรอเพื่อให้ได้เงินตรงนี้ไปไปให้คนเหล่านี้แล้วมันแล้วมันแล้วมันควรให้เหรอวะมันแบบมันมันเจ็บปวดหัวใจพี่แขกเพราะว่าถ้าฉันรวยฉันตื่นตีสี่
คือคุณอั๋นลองคิดดูว่า
อันตื่นตีสี่ไปทำงานน่ะ
เนี่ยกำลังจะพูดว่า คืออั๋นรวยหรือไม่รวยไม่รู้ แต่คือคนที่ตื่นตี สี่ ไปทำงานทุกวัน แล้วก็เลิกงาน ห้าทุ่ม เที่ยงคืนทุกวัน แล้ววิ่งรอกงานประมาณ สิบ มากกว่า ห้า ที่ใน หนึ่ง วัน
อืม
แล้วจะต้องมีใครบางคน
มาเป็นเวลายี่สิบปีอะมาเป็นเวลายี่สิบปี
เออ แล้วจะต้องมีใครบางคนน่ะได้เงิน สองล้าน ไปโดยไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วกว่าอั๋นมัน อั๋นจะต้องพูดวันละกี่ชั่วโมงอะ กว่าจะได้เงิน สองล้าน <chuckles>
ถูกถูกคือเลวร้ายที่สุดก็คือสักวันหนึ่งผมช่างมันกับโปรเจกต์นี้และผมดับเครื่องชนเลยแล้วผมจะดับเครื่องชนไปเรื่อยๆด้วยแต่ว่า
อืม
มันใช่ทางเลือกหรอ ผมแค่รู้สึกว่ามันใช่ทางเลือกหรออยู่ดีผมต้องทิ้งสิ่งที่ผมทำทุกอย่างมาถูกต้องทั้งหมดนี่แบบนี่นี่กลายเป็นเรื่องผมไปแล้วนะอันนี้ขอโทษนะอยู่ดีมันกลายไปเป็นเรื่องอันนี้แต่แค่เล่าให้ฟังถึงความขมขื่นใจเฉยและผมว่ามีคนอีกเยอะมากอ่านยังรู้สึกว่าอ่านมีทางเลือกอ่านยกหูหาคนนู้นคนนั้นคนนี้ช่วยได้บ้างนะซึ่งยังไม่ได้ทำนะแต่ว่าบางคนที่ถ้าเป็นชาวบ้านประชาชนละมืดแปดด้าน
เออ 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 แล้วมันแล้วมันไม่ใช่แค่ชาวบ้านประชาชนนะคุณอั๋น
เขาอาจจะไม่ต้องเจอสองล้านก็ได้
ถ้าเราทำธุรกิจอะ เวลาทุกนาทีคือดอกเบี้ย
อืมอืม
ถ้าเวลาทุกนาทีของเราคือดอกเบี้ยธนาคารน่ะ
อืม อืม
สองล้าน ก็ สองล้าน เราก็ต้องจ่ายดีกว่าต้องทำให้โครงการล่าช้า แล้วเราจ่ายดอกเบี้ย สี่ล้าน โดยไม่ได้อะไรขึ้นมา แล้วแล้วที่ระบบนี้มันรันไปได้
ครับผม
ก็เพราะทุกคนก็รู้สึกว่าเวลาทุกนาทีของฉันมีค่า
อืม
จ่ายเพื่อทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้น ฉันทำธุรกิจได้เร็วขึ้น
อืม
ฉันหาเงินมาใช้หนี้ธนาคารได้เร็ว ได้เร็วขึ้น ฉันก็ทำ กลับมาที่เรื่องกำนันนกอะค่ะ คือ
อืม
คือในรายละเอียดของคดี ใครยิงใคร ใครอะไรใครก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าเรื่องกำนันนกอะ มันทำให้เราเห็นว่าภายใต้รัฐบาลที่ไม่มีความรับผิดและรับชอบต่อประชาชนน่ะค่ะ มันมีการ merge กันของระบบราชการ ของรัฐบาลที่ ที่อาศัยข้าราชการคอร์รัปชันและจ่ายส่วยให้ เอางี้ดีกว่า
อืมอืม
พี่แขกเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นระบบกินเมือง ระบบกินเมือง ก็คือระบบการปกครองแบบโบราณน่ะค่ะ ผู้มีอำนาจสูงสุดอะ
อืม
เขาจะให้อำนาจคุณไปปกครองเป็นเจ้าเมือง แต่เขาไม่ให้เงินเดือน เขาให้แต่อำนาจ คุณมีหน้าที่ใช้อำนาจนั้นไปหารายได้ พอมีรายได้เสร็จแล้วคุณต้องส่งส่วยขึ้นไปเป็นทอด
อืม
ๆ จนถึงนาย นายใหญ่สูงสุด จะเป็นคนรอเก็บ
อืม
เก็บส่วยบนสุด และนายใหญ่สูงสุด
อืม
คือมูลนายสูงสุดเนี่ย ระบบมันรันแบบนี้ มูลนายสูงสุดถืออำนาจมากที่สุด แล้วก็แบ่งอำนาจนั้นให้คนต่างๆไปโดยไม่ให้เงิน
อืม
ไม่มี ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าระ ระบบเงินเดือน พี่แขกได้อำนาจนั้นไปปกครองนี้
อืม
พี่แขกเก็บภาษีจากการขายไม้ฝาง ไม้กฤษณา อะไรอย่างเงี้ย พี่แขกก็เก็บหัวคิวมา เก็บหัวคิวก็แบ่งไว้สำหรับบริหารตัวเอง แล้วก็ส่งทอด ๆ ไป ใครส่งเงินให้มูลนายสูงสุดได้มากที่สุด คุณก็จะได้อำนาจกลับมามากขึ้นไปอีก จะได้ไปปกครองเมืองที่ใหญ่ขึ้น แสวงหาผลประโยชน์ได้มากขึ้น แล้วพอรัฐมันไม่ถูกทำให้เป็นรัฐสมัยใหม่อย่างเต็มรูปแบบอะ
อืม
มันเป็นสมัยใหม่แค่เปลือกข้างนอก แต่ระบบการปกครองหรือระบบการแบ่งอำนาจอะ
อืม
มันยังคงเป็นระบบแบบสมัยโบราณแบบเนี้ย ไอ้ระบบจ่ายส่วยอะ ไปเป็นทอดๆแบบเนี้ย มันก็เลยฝังตัวอยู่ในระบบราชการไทย
อืม
ปัญหานี้จะแก้ได้มีวิธีเดียวเท่านั้นค่ะ ประชาธิปไตยคือยารักษาทุกโรค เราจะต้องเอาอำนาจนักการเมืองที่มี accountability ต่อ voter อะ ไปคานหรือไปชำระสะสางปฏิรูประบบราชการ ไม่ให้มีระบบกินเมืองแบบนี้ ดังนั้น
ขอโทษ
การปฏิรูประบบราชการก็คือทำให้ระบบราชการเล็กลง กระจายอำนาจมากขึ้น ข้าราชการมีรายได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยโดยเงินเดือนคุณอัน
อืมอืม
ให้เขามีเงินเดือน ให้เขาอยู่ได้โดยเงินเดือน ไม่ใช่อยู่ได้โดยมีแต่อำนาจและใช้อำนาจไปแสวงหาผลประโยชน์
อืม ซึ่ง พอมันมีเรื่องนี้ ผมอะรู้สึกเลยว่า นี่ผมผมยังรู้สึกเลยนะผมรู้สึกว่าถ้าผมเดินเอาเรื่องนี้ ไปบอกพรรคก้าวไกล เขาจะมี action ที่จับต้องได้ ผมรู้สึกแบบนั้น
อืม อืมค่ะ
นี่นี่คือคือมันผ่านการเลือกตั้งไปแล้วนะผมยังรู้สึกเลยว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้มาพูดเนี่ยไม่ได้แปลว่าเข้าข้างหรือหาเสียงใคร
อืม อืมค่ะ
แต่ผมรู้สึกเลยว่าบางครั้งความสำเร็จของพรรคก้าวไกลเกิดขึ้นจากความเก็บกดอย่างที่สุดของประชาชนที่ไม่รู้จะพึ่งใครและเรารู้สึกว่าเขามีบุคลากรเยอะมากที่เดือดร้อนแทนเราอยู่
อือๆๆ อืม
อย่างเห็นได้ชัดเจนในขณะที่มีนักการเมืองจำนวนมากที่ดูไม่ได้เดือดร้อน
อืม ๆ
กับความเดือดร้อนของฉัน
อืม
แล้วก็แบบเออได้เดี๋ยวจะรับเรื่องไว้ให้เดี๋ยวจะพยายามอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าสมมตินะ ผมงูงูปลาปลายกหูหาใครก็ได้หรือเดินเข้าไปก็ได้ไง
อืม อืม
ผมว่าเขา มีมีแนวโน้มมีแนวโน้มซึ่ง
<clears throat>
จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ความ
อืม
perception เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว
เข้าใจอืม
ความ
การรับรู้
perception นี้การรับรู้ที่อยู่ดีๆผมยังรู้สึกเลยว่าถ้าฉันสมมตินะถ้าผมเดินไปบอกว่า
อืม
คุณวิโรจน์ ผมมีเรื่อง มาคุยกันเราจับมือกันแล้วเราเราลุยเรื่องนี้ด้วยกันไหม ผมว่ามันดูมันดูเป็นไปได้เพราะคือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามผมรู้สึกว่าเขาจะรับฟัง เพราะว่าที่ผ่านมาบางเรื่องไม่ยังไม่มีคนเดือดร้อนเขาก็ลุยเองละอะไรเงี้ยผมว่าถ้า
อืม
perception แบบนี้เกิดขึ้นนะมันจะเป็น perception ที่แข็งแกร่งมากของทุกพรรคการเมืองที่ยึดโยงกับประชาชน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook อินสตาแกรม YouTube Twitter และ ติ๊กต๊อก ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ